สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามี ลายแปลกใหม่ค่ะมาฝากเพื่อนๆ น่ารักมากเลยนะคะ คิดว่าคงถูกใจเพื่อนๆนะคะ ทำไม่ยากด้วย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆจะเผื่อความยาวไว้ก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่อยู่ที่ สามถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นนะคะ ก็จะมีกรรไกร ตังเหรียญ แหนบ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่เส้นแรกนะคะ เส้นที่สองของเส้นแรกไว้ค่ะ เส้นที่สาม ของเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่ง ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วนำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญโดยการพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะลงมาค่ะ พับวนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ล็อกที่เส้นสุดท้ายนะคะ ซ้ายมือสุดค่ะ สอดเข้ามาช่องบนนะคะ ของฝ่ามือ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาเลยค่ะ ถ้าจะอธิบายไวไปนะคะ ถ้าไวไปกดหยุด สต็อป ได้นะคะ และทวนดูใหม่อีกครั้งค่ะ ล็อกด้วยเส้นด้านบนอีกอีกหนึ่งรอบค่ะ วนไปถึงสี่เส้นเลยค่ะ พลิกกลับมา โค้งปลายริบบิ้นมาด้านหลังค่ะ และม้วนท้ายริบบิ้นเข้ามาสอดด้านข้างเลยเลยนะคะ ดอกนี้เราจะไปช้าหน่อยนะคะ จะอยาก ระบายให้ละเอียดค่ะ อธิบายให้ละเอียดนะคะ ดอกนี้ เผื่อเพื่อนๆบางคนจะไม่เข้าใจค่ะ โค้งไปด้านหลังเหมือนเส้นแรกเลยค่ะ แล้วสอดกลับเข้ามาด้านข้างนะคะ ล็อกกลีบดอกนะคะ โดยการดึงเบาๆนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเบาๆค่ะ ดึงย้อนกลับมานะคะ เพื่อทำการล็อกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาทำเกสรด้านในนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ วางทบทั้งสี่เส้นแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ ปลายนิ้วชี้กับกับนิ้วโป้งนะคะ ค่อยๆม้วนลงมาค่ะ นิ้วโป้งนะคะ ซ้ายมือนะคะ เราก็จะค่อยๆกดลง เราจะดูแลตรงฐานด้วยนะคะ โดยการใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้กดลงไปค่ะ เราพันไปครึ่งรอบนะคะ ม้วนไปครึ่งรอบค่ะ ม้วนริบบิ้นตรงที่เราทำเกสรนะคะ ไปครึ่งรอบแล้ว เราก็จะเก็บทั้งสามเส้นนะคะ ปล่อยมาหนึ่งเส้น เราก็จะโค้งมาลักษณะนี้นะคะ หนึ่งรอบค่ะ โค้งปลายริบบิ้นให้โค้งเข้ามาลักษณะนี้หนึ่งรอบ แล้วดัน เราดันชายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ สอดลงมาที่ใต้ฐานตรงกลาง ถ้ามันสอดยากเราใช้ตัวช่วยนะคะ จะเป็นปลายกรรไกร หรือว่าเป็นแหนบก็ได้นะคะ เรายังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เราปล่อยขึ้นมาค่ะ ทำเหมือนเดิมแบบเส้นแรกเลยค่ะ สอดเข้าที่ในฐานใต้ฐานด้านในนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่าง ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดกลีบดอกค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยการดึงเส้นริบบิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งกลับเข้ามาค่ะ โค้งมาด้านหน้า แล้วสอดไปที่ใต้กรวยนะคะ กรวยแรกนะคะ แล้วโค้งไปด้านหลังค่ะ สอดเข้ามาที่กรวยนี้นะคะ ด้านในเนี่ยค่ะ ที่หน้ากรวยด้านในนะ ค่อยๆดึงค่ะ ใช้มือใช้นิ้วชี้ประคองด้านนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สองโค้งมาด้านหลังเหมือนเดิม เดี๋ยวม้วนปลายริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบดอกให้ดูสวยงามค่ะ โค้งด้านหน้า ผ่านด้านหลังกรวยนะคะ กรวยแรกที่เราทำ ม้วนปลายริบบิ้นไปด้านหลังเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปนะคะหน้ากลวยค่ะ หน้ากลวยแรกที่เราทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพลิกกลับมานะคะ เก็บชายริบบิ้นเลย สำหรับชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกมาให้เป็นทรงไหนก็ได้ค่ะ ให้ดูสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตัดชายริบบิ้นออกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจาก เราก่อนใครค่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ